คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าหลายสิ่งที่คนไทยมองว่าเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาในชีวิตประจำวัน ถ้าฝรั่งมีแบบนี้ในบ้านเกิดของเขา เขาจะภูมิใจสุดๆถึงขั้นยกย่องเลยทีเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นวัดที่สวยติดอันดับโลก อาหารริมทางที่รสชาติจัดเต็มแต่ราคาถูกแสนถูก หรือแม้แต่รอยยิ้มและน้ำใจที่เราให้กันจนเป็นเรื่องปกติ ฝรั่งกลับมองว่านี่คือสิ่งที่พิเศษที่หาไม่ได้ง่ายๆในโลก วันนี้ผมจะพาไปดูว่ามีอะไรบ้างที่ทำให้ฝรั่งบอกว่าเมืองไทยโชคดีจริงๆ และทำไมเราคนไทยควรหันกลับมาภูมิใจในสิ่งเหล่านี้ด้วยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วไปเริ่มกันได้เลยครับ หนึ่ง อาหารริมทางคุณภาพแต่ราคาถูก เริ่มกันที่สิ่งแรกที่ทำให้ฝรั่งหลายคนทึ่งสุดๆ นั่นก็คืออาหารริมทางของไทยครับ ที่คุณภาพจัดเต็มแต่ราคาถูกเหลือเชื่อครับ เวลาเราเดินไปตามถนนในกรุงเทพเชียงใหม่หรือแม้แต่เมืองเล็กๆ สิ่งที่เจอได้แทบทุกมุมก็คือร้านรถเข็น ร้านหาบเร่ หรือร้านข้างทางที่ขายอาหารแบบบ้านๆ แต่รสชาติกลับอร่อยไม่แพ้ร้านใหญ่เลยทีเดียว ฝรั่งที่มาเที่ยวไทยบอกตรงกันว่า แค่มีเงินไม่กี่เหรียญเขาก็กินอิ่มอร่อยได้ทั้งวัน เช่น ข้าวกระเพราไข่ดาวจานละ ห้าสิบ บาท ก๋วยเตี๋ยวชามละ สี่สิบ บาท หรือส้มตำไก่ย่างที่รวมกันไม่ถึง หนึ่งร้อย บาท แต่รสชาติกลับเต็มไปด้วยความจัดจ้าน หอมเครื่องเทศและทำสดใหม่ต่อหน้าต่อตา ต่างจากบ้านเขาที่อาหารราคาถูก มักเป็นอาหารที่แช่แข็งหรือคุณภาพธรรมดาเท่านั้น สิ่งที่ฝรั่งยิ่งทึ่งก็คือ ความหลากหลายที่หาได้ง่ายมาก ไม่ว่าคุณจะอยากกินอาหารไทยแท้ๆ อย่างต้มยำกุ้ง แกงเขียวหวาน หรือของกินเล่นอย่างหมูปิ้ง กล้วยทอด ทุกอย่างมีให้เลือกในราคาที่เอื้อมถึงได้จริงๆ และบางเมนูยังได้รางวัลระดับโลกอย่างเช่น ร้านสตรีทฟู้ดไทยที่ติดมิชลินไกด์จนกลายเป็นจุดหมายของนักท่องเที่ยวทั่วโลก ถ้าเปรียบเทียบกับประเทศตะวันตก การหาของกินราคาถูกแบบนี้ แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ เช่นในยุโรปหรืออเมริกา อาหารจานด่วนทั่วไปยังเริ่มต้นที่หลักร้อยบาทขึ้นไป และมักไม่ได้สดใหม่หรือปรุงรสด้วยสมุนไพรจริงๆอย่างของไทย ฝรั่งหลายคนเลยบอกว่าแค่ได้มากินสตรีทฟู้ดของไทยทุกวันก็เหมือนถูกหวย เพราะมันทั้งอร่อยและคุ้มค่าในแบบที่ประเทศเขาไม่มีให้ แต่ที่ทำให้ประทับใจจริงๆไม่ใช่แค่รสชาติหรือราคาครับ แต่คือบรรยากาศการกินข้างทางแบบไทยๆ ที่ทำให้ฝรั่งรู้สึกอบอุ่นและสนุก จะนั่งเก้าอี้พลาสติกริมทาง ดูผู้คนเดินผ่านไปผ่านมา หรือกินก๋วยเตี๋ยวในซอยแคบๆ ก็เป็นประสบการณ์ที่หาไม่ได้ในบ้านเกิดของเขาเลย หลายคนบอกว่านี่คือความหรูหราของชีวิตจริงๆ เพราะได้กินของอร่อยแท้ๆ โดยไม่ต้องจ่ายแพง ดังนั้นสิ่งที่คนไทยเราอาจมองว่าเป็นเรื่องธรรมดาในชีวิตประจำวัน อย่างการกินข้าวริมทาง กลับเป็นสิ่งที่ทำให้ฝรั่งทึ่งและอิจฉา และบ้านเขาไม่มีโอกาสได้สัมผัสประสบการณ์แบบนี้บ่อยๆ และนี่แหละคือสิ่งที่ทำให้ไทยแตกต่างจนหลายคนหลงรักครับ สอง วัดไทยที่สวยติดอันดับโลก สิ่งต่อมาที่ทำให้ฝรั่งประทับใจและบอกว่าถ้าประเทศเขามีแบบนี้คงภูมิใจสุดๆ ก็คือวัดไทยที่มีความงดงามจนติดอันดับโลกครับ สำหรับคนไทยเราอาจคุ้นชินกับวัดใกล้บ้านที่เห็นมาตั้งแต่เด็กๆ แต่ในสายตาฝรั่งแล้ววัดไทยแต่ละแห่งคือสถาปัตยกรรมที่ตื่นตาตื่นใจมากไม่ว่าจะเป็นวัดพระแก้วในกรุงเทพที่โด่งดังระดับโลกด้วยความวิจิตรอลังการของพระอุโบสถและพระแก้วมรกต วัดอรุณราชวรารามที่สวยงามริมแม่น้ำเจ้าพระยา โดยเฉพาะช่วงพระอาทิตย์ขึ้นและตกดิน หรือวัดร่องขุนที่เชียงราย ที่ดีไซน์แปลกตาไม่เหมือนใครจนกลายเป็นแลนด์มาร์คของประเทศ ทุกแห่งเต็มไปด้วยรายละเอียดอ่อนช้อยที่สะท้อนภูมิปัญญาและศิลปะวัฒนธรรมไทยอย่างแท้จริง ฝรั่งหลายคนบอกว่าในประเทศตะวันตกแม้จะมีโบสถ์หรือวิหารที่ยิ่งใหญ่ แต่ความรู้สึกกลับแตกต่าง เพราะวัดไทยเต็มไปด้วยสีสัน ความประณีต และบรรยากาศที่เชื่อมโยงกับวิถีชีวิตของผู้คนจริงๆ การได้เห็นพระภิกษุเดินบิณฑบาต หรือได้ยินเสียงระฆังในตอนเช้า เป็นประสบการณ์ที่เขารู้สึกว่ามีชีวิตมากกว่าการเดินชมสถาปัตยกรรมเฉยๆ นอกจากนี้วัดไทยยังเป็นศูนย์กลางของชุมชนไม่ใช่แค่สถานที่ทางศาสนา แต่ยังเชื่อมโยงกับวัฒนธรรม งานประเพณี และการรวมตัวของผู้คน เวลามีเทศกาลสงกรานต์หรืองานบุญใหญ่ ฝรั่งที่มาเที่ยวก็จะได้สัมผัสความคึกคักที่ผสมทั้งความศรัทธาและความสนุกสนาน ซึ่งต่างจากบ้านเขาที่โบสถ์หรือวิหารมักเงียบและเข้มงวด สิ่งที่ฝรั่งยิ่งทึ่งก็คือรายละเอียดเล็กๆที่คนไทยเห็นจนชินตา อย่างกระเบื้องสีทองที่สะท้อนแสงแดดจนวิบวับตอนบ่าย หลังคาทรงจั่วซ้อนกันอย่างประณีต หรือแม้แต่จิตรกรรมฝาผนังที่เล่าเรื่องพระพุทธศาสนา สิ่งเหล่านี้ทำให้เขารู้สึกว่าเป็นงานศิลปะชั้นสูง ที่ประเทศของเขาแทบไม่มีโอกาสได้เห็น แต่สำหรับคนไทยกลับเป็นภาพอันคุ้นตาที่เดินผ่านได้ทุกวัน ทั้งหมดนี้ทำให้ฝรั่งหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าถ้าประเทศเขามีวัดที่งดงาม และเต็มไปด้วยชีวิตชีวาแบบไทย เขาจะยกย่องเป็นสมบัติระดับชาติและภูมิใจอย่างมาก แต่สำหรับเรา มันคือความธรรมดาที่อยู่ใกล้ตัวจนบางทีลืมไปว่ามันพิเศษแค่ไหน และนี่เองคือเสน่ห์ที่ทำให้วัดไทยติดอันดับโลกในสายตาชาวต่างชาติครับ สาม ตลาดนัดไนท์มาร์เก็ต สิ่งต่อมาที่ฝรั่งบอกว่าถ้าประเทศเขามีแบบนี้คงภูมิใจสุดๆก็คือตลาดนัดและไนท์มาร์เก็ตของไทย สำหรับเราอาจเป็นเรื่องธรรมดาที่แค่เดินตลาดซื้อของกินของใช้ แต่สำหรับชาวต่างชาติมันคือประสบการณ์ที่ทั้งสนุก คึกคักและเต็มไปด้วยเสน่ห์แบบที่บ้านเขาแทบไม่มีเลย ในเมืองไทยตลาดนัดและไนท์มาร์เก็ตมีอยู่ทั่วทุกหัวระแหง ไม่ว่าจะเป็นตลาดนัดจตุจักรที่โด่งดังระดับโลก มีสินค้านับแสนชนิดให้เลือกซื้อ ตลาดนัดรถไฟที่เต็มไปด้วยของเก๋ๆและอาหารหลากหลาย ไปจนถึงตลาดท้องถิ่นเล็กๆในต่างจังหวัดที่ขายทั้งของสด ผลไม้ไทยและอาหารพื้นบ้านที่ทำกันสดๆตรงนั้นเลย ฝรั่งที่มาเที่ยวบอกตรงกันว่า แค่เดินเล่นก็เหมือนได้ทัวร์วัฒนธรรมย่อมๆ เพราะได้เห็นทั้งวิถีชีวิตของผู้คน กลิ่นรสชาติและบรรยากาศที่ครึกครื้นความพิเศษของตลาดไทยคือ ความหลากหลายและราคาเข้าถึงง่ายครับ ของกินมีให้เลือกตั้งแต่สตรีทฟู้ดราคาหลักสิบ ไปจนถึงเมนูพิเศษที่ปรุงสดใหม่ตรงหน้า แถมยังได้ของฝากของที่ระลึก เสื้อผ้าและงานแฮนด์เมดที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ซึ่งในประเทศตะวันตก ถ้าจะหาของแบบนี้ มักต้องไปงานแฟร์ใหญ่ๆที่จัดแค่ปีละครั้ง แต่เมืองไทยมีทุกสัปดาห์ บางที่มีทุกวันด้วยซ้ำ ฝรั่งหลายคนยังบอกว่าสิ่งที่ทำให้ตลาดไทยน่าทึ่งคือบรรยากาศแบบครอบครัว จะเห็นทั้งเด็กๆวิ่งเล่น พ่อค้าแม่ค้าชวนคุยอย่างเป็นกันเอง และนักท่องเที่ยวที่มานั่งกินอาหารริมทางด้วยกันแบบไม่แบ่งเชื้อชาติ ทุกอย่างผสมผสานกันอย่างลงตัว จนกลายเป็นเสน่ห์ที่ไม่มีที่ไหนเหมือนแต่ก็ใช่ว่าทุกอย่างจะสมบูรณ์แบบ บางครั้งตลาดไทยก็มีความวุ่นวาย ร้อนอบอ้าว หรือคนเยอะจนเดินแทบไม่ไหว แต่สำหรับฝรั่งแล้วนั่นคือเสน่ห์ที่ทำให้ตลาดไทยมีชีวิตชีวาครับ ไม่ได้ดูเรียบร้อยจนแข็งทื่อเหมือนห้างสรรพสินค้า ดังนั้นสิ่งที่คนไทยเรามองว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดาอย่างการเดินตลาดนัดหรือไนท์มาร์เก็ต กลับกลายเป็นสิ่งที่ทำให้ฝรั่งอิจฉาและอยากให้บ้านเขามีแบบนี้บ้าง เพราะมันคือที่รวมทุกอย่างทั้งอาหารศิลปะ วัฒนธรรม และชีวิตจริงของผู้คนในแบบที่หาที่ไหนไม่ได้นอกจากไทยครับ สี่ ความสะดวกของ เซเว่น อีเลฟเว่น อีกสิ่งหนึ่งที่ฝรั่งหลายคนอิจฉาเมืองไทยมากๆก็คือ เซเว่น อีเลฟเว่น หรือร้านสะดวกซื้อของไทยที่เปิดแทบจะทุกหัวมุมของถนน มีบริการครบจบในที่เดียว สำหรับคนไทยเราอาจจะมองว่าเป็นเรื่องธรรมดา แต่ฝรั่งจำนวนไม่น้อยบอกตรงกันว่า ถ้าประเทศของเขามี เซเว่น อีเลฟเว่น แบบเมืองไทยชีวิตจะง่ายขึ้นมากๆ เพราะในไทย เซเว่น อีเลฟเว่น ไม่ได้เป็นแค่ร้านขายของกินของใช้ทั่วไป แต่คือศูนย์รวมความสะดวกสบายที่หาได้แทบทุกอย่าง ตั้งแต่ข้าวกล่องร้อนๆ กาแฟสดของหวานเบเกอรี่ ไปจนถึงขนมท้องถิ่นที่หาซื้อได้ง่าย และราคาถูกกว่าซื้อในซูเปอร์มาร์เก็ต บางคนถึงขั้นบอกว่าแค่เข้า เซเว่น อีเลฟเว่น ก็อยู่ได้ทั้งวัน เพราะมีอาหารหลากหลายครบทุกมื้อสิ่งที่ฝรั่งทึ่งคือบริการที่หลากหลายไม่ใช่แค่ซื้อของกิน แต่ยังจ่ายบิล เติมเงินมือถือ ส่งพัสดุหรือแม้แต่กดตู้ เอ ที เอ็ม ที่ตั้งอยู่ข้างใน ทุกอย่างทำได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และใช้เวลาไม่กี่นาที ต่างจากบ้านเขาที่ร้านสะดวกซื้อเปิดแค่บางช่วงเวลา และไม่มีบริการครบแบบนี้ยิ่งไปกว่านั้นความสะอาดและความเป็นระบบของ เซเว่น อีเลฟเว่น ไทยยังเป็นที่ยกย่อง หลายประเทศที่มีร้านสะดวกซื้อคล้ายๆกัน มักจะเจอปัญหาของไม่สดหรือร้านไม่เป็นระเบียบ แต่เมืองไทยกลับทำได้ดีจนฝรั่งรู้สึกประทับใจ และยังชื่นชมพนักงานที่คอยยิ้มต้อนรับให้บริการอย่างสุภาพ แน่นอนว่าบางคนอาจมองว่าการมี เซเว่นอีเลฟเว่น เต็มไปหมดอาจทำให้ธุรกิจเล็กๆถูกกลบไปบ้าง แต่ในมุมของฝรั่งเขากลับมองว่านี่คือสิ่งที่ทำให้ชีวิตง่ายขึ้นจริงๆ และถ้าประเทศเขามีร้านสะดวกซื้อที่ครบเครื่อง และราคาสบายกระเป๋าแบบไทยเขาจะภูมิใจมากๆ ดังนั้นสิ่งที่เราเห็นเป็นเรื่องปกติในทุกเช้าเย็น อย่างการแวะเซเว่นซื้อข้าวกล่องหรือน้ำดื่ม กลับกลายเป็นสิ่งที่ฝรั่งอวยไทยสุดๆ เพราะมันสะท้อนถึงคุณภาพชีวิตที่สะดวกสบาย และเข้าถึงได้สำหรับทุกคนจริงๆครับ ห้า รอยยิ้มน้ำใจของคนไทย อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ฝรั่งหลายคนรู้สึกทึ่งและชื่นชมเมืองไทยก็คือ รอยยิ้มและน้ำใจของคนไทยครับ จนถึงขั้นมีคำพูดที่เรียกประเทศไทยว่า Land of Smile หรือดินแดนแห่งรอยยิ้ม ซึ่งไม่ใช่แค่คำโฆษณา แต่เป็นสิ่งที่ฝรั่งหลายคนได้สัมผัสจริงๆ ตั้งแต่ก้าวแรกที่มาถึงสิ่งที่ทำให้ฝรั่งประทับใจมากคือ ความเป็นกันเองของคนไทย แม้จะไม่รู้จักกันมาก่อน แต่เวลาซื้อของกินอาหารหรือถามทาง ก็มักจะได้รับรอยยิ้มและคำตอบที่สุภาพเสมอ บางคนแค่เดินเข้าร้านอาหารริมทาง ก็จะได้รอยยิ้มจากแม่ค้า รอยยิ้มเล็กๆที่ทำให้วันธรรมดาธรรมดาของนักท่องเที่ยว กลายเป็นวันที่น่าจดจำ ฝรั่งหลายคนบอกว่าแค่รอยยิ้มเล็กๆที่ไทยนี่แหละ คุ้มกว่าของฝากที่ซื้อติดมือกลับบ้านอีกนอกจากรอยยิ้มแล้ว สิ่งที่ทำให้คนไทยพิเศษในสายตาฝรั่งคือ น้ำใจและความช่วยเหลือแบบไม่คิดมาก ตัวอย่างเช่น เวลาฝรั่งเจอปัญหาเรื่องของภาษา หลงทาง หรือขี่มอเตอร์ไซค์ล้มกลางถนน มักจะมีคนไทยเข้ามาช่วยเหลือทันทีโดยไม่รอช้า บางคนถึงขั้นอาสาเดินไปส่งถึงที่ หรือใช้เวลาอธิบายซ้ำๆจนอีกฝ่ายเข้าใจ แม้จะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยกลับมาก็ตาม นี่คือสิ่งเล็กๆที่ฝรั่งมองว่าเป็นความหรูหราทางใจที่ประเทศเขาไม่มี สิ่งที่ทำให้ต่างชาติยิ่งทึ่งคือ คนไทยยิ้มและมีน้ำใจแม้ในสถานการณ์ที่ไม่ได้สบายมากเช่น พ่อค้าแม่ค้าที่ต้องทำงานหนัก แต่ยังพูดจาเป็นมิตร หรือคนขับแท็กซี่ที่แม้รถติดก็ยังชวนคุยด้วยอารมณ์ที่ดี ต่างจากบางประเทศที่ผู้คนมักเคร่งเครียดจนแทบไม่พูดกันเลย และเมื่อถึงเทศกาลใหญ่ๆอย่างสงกรานต์หรือลอยกระทง บรรยากาศยิ่งตอกย้ำภาพลักษณ์นี้ ฝรั่งที่ได้เข้าร่วมมักบอกว่ารู้สึกเหมือนได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวใหญ่ ทุกคนยิ้มหัวเราะเล่นสนุก และต้อนรับกันอย่างเปิดกว้างโดยไม่สนว่าคุณจะเป็นใครมาจากไหน แน่นอนว่าไม่ใช่คนไทยทุกคนที่จะยิ้มได้ตลอดหรือใจดีเสมอไป แต่เมื่อมองภาพรวมแล้ว ความน่ารัก ความเอื้อเฟื้อ และความเป็นมิตรที่คนไทยมีต่อกันและต่อคนแปลกหน้า คือสิ่งที่ฝรั่งบอกว่าถ้าประเทศของเขามีแบบนี้บ้าง เขาจะภูมิใจสุดๆ และคงอยากโปรโมทเป็นจุดขายของชาติเลยทีเดียวครับ หก รถแท็กซี่ มอเตอร์ไซค์ราคาเข้าถึงง่าย สิ่งที่ทำให้ฝรั่งหลายคนทึ่งกับเมืองไทยมากก็คือความสะดวกในการเดินทางด้วยรถแท็กซี่และมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่ราคาเข้าถึงง่ายกว่าประเทศเขามากครับสำหรับคนไทยเราอาจคุ้นชินกับการโบกแท็กซี่หน้าปากซอยหรือเรียกพี่วินแถวๆบ้านเพื่อไปตลาด แต่สำหรับฝรั่งนี่คือเรื่องที่ทำให้ตาลุกวาวเลยทีเดียว ในกรุงเทพหรือเมืองใหญ่ๆของไทย คุณสามารถนั่งแท็กซี่ได้ในราคาหลักสิบหรือหลักร้อย ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับประเทศตะวันตก การนั่งแท็กซี่มักเป็นเรื่องฟุ่มเฟือย เพราะค่าโดยสารสูงลิบ ยกตัวอย่างเช่นในลอนดอนหรือซิดนีย์ ค่าขึ้นรถแท็กซี่เริ่มต้นก็อาจเกิน สองร้อยถึงสามร้อย บาทแล้ว และถ้าเดินทางไกลๆก็พุ่งเป็นพันได้ง่ายๆ แต่ในไทยเงินเท่ากันคุณนั่งแท็กซี่ได้ทั้งวัน ส่วนมอเตอร์ไซค์รับจ้างนี่ยิ่งเป็นสิ่งที่ฝรั่งอึ้งเข้าไปใหญ่ เพราะบ้านเขาแทบไม่มีบริการแบบนี้เลยครับเวลาเจอรถติดในกรุงเทพคนไทยแค่ขึ้นวินมอเตอร์ไซค์ก็มุดไปถึงที่หมายได้เร็วกว่าแท็กซี่หลายเท่า แถมราคาเริ่มต้นเพียง ยี่สิบถึงสามสิบ บาทเท่านั้น ฝรั่งหลายคนเล่าว่าแค่ได้ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์รับจ้างลัดเลาะซอยเล็กๆผ่านการจราจรอันวุ่นวาย ก็นับว่าเป็นประสบการณ์การท่องเที่ยวที่ไม่มีในประเทศเขาเลยทีเดียวอีกสิ่งที่ต่างชาติชอบมากคือความยืดหยุ่นของบริการ คุณสามารถโบกเรียกได้ทันทีหน้าปากซอย หรือจะเรียกผ่านแอปพลิเคชันอย่าง Grab Bolt ก็ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ว่าจะกลางวันหรือดึกแค่ไหนก็ยังมีรถให้บริการ ต่างจากหลายประเทศที่พอเลยเวลาทำงานไปแล้ว แทบจะไม่มีรถสาธารณะให้เรียกใช้เลยครับแน่นอนว่าการใช้แท็กซี่หรือมอเตอร์ไซค์ในไทยก็มีข้อท้าทายอยู่บ้าง เช่น รถติดในชั่วโมงเร่งด่วน ปัญหาแท็กซี่ปฏิเสธผู้โดยสาร หรือเรื่องความปลอดภัยที่บางครั้งต้องใช้วิจารณญาณ แต่เมื่อมองภาพรวมแล้ว นี่คือบริการที่ราคาถูกและเข้าถึงง่าย จนฝรั่งบอกว่าถ้าประเทศของเขามีระบบขนส่งที่สะดวกและยืดหยุ่นแบบนี้ ชีวิตจะง่ายขึ้นเยอะเลย และคงไม่ต้องเสียเงินก้อนโตทุกครั้งที่ต้องนั่งรถกลับบ้าน เจ็ด คอนโดติดรถไฟฟ้าราคาสบายกว่าเมืองนอก อีกสิ่งหนึ่งที่ฝรั่งหลายคนบอกว่าถ้าประเทศเขามีแบบนี้คงภูมิใจสุดๆก็คือคอนโดติดรถไฟฟ้าในไทยที่ราคาสบายกว่าประเทศของเขามากครับสำหรับคนไทยบางทีเราอาจมองว่าเป็นเรื่องปกติที่กรุงเทพมีคอนโดสูงเรียงรายตามแนว บี ที เอส หรือ เอ็ม อาร์ ที แต่ในสายตาฝรั่งแล้วนี่คือความหรูหราที่เอื้อมถึงได้จริงๆในหลายประเทศโดยเฉพาะเมืองใหญ่ๆอย่างลอนดอน นิวยอร์ก โตเกียว หรือซิดนีย์ การจะหาที่อยู่อาศัยใกล้รถไฟฟ้าหรือระบบขนส่งสาธารณะ มักมีค่าเช่าหรือราคาซื้อที่สูงมหาศาล บางแห่งอาจต้องใช้เงินหลักแสนบาทต่อเดือนเพื่อเช่าอพาร์ตเมนต์ขนาดเล็กๆ แต่ในไทยคุณสามารถเช่าคอนโดติดรถไฟฟ้าได้ในราคาเพียงหมื่นกว่าบาทต่อเดือน หรือซื้อเป็นกรรมสิทธิ์ก็ยังถูกกว่าหลายเมืองใหญ่ของโลกนอกจากเรื่องราคาแล้ว คอนโดไทยยังใส่ใจสิ่งอำนวยความสะดวกที่ต่างชาติประทับใจ ไม่ว่าจะเป็นฟิตเนส สระว่ายน้ำ ห้องทำงานส่วนกลาง หรือแม้แต่ร้านสะดวกซื้อที่อยู่ในตัวอาคารเอง เรียกได้ว่าซื้อหรือเช่าห้องเดียวแต่ได้ความสะดวกสบายครบวงจร ไม่ต้องเสียเงินเพิ่มเหมือนประเทศตะวันตกที่บริการเสริมต่างๆต้องจ่ายเพิ่มกันแทบทั้งนั้นสิ่งที่ทำให้ฝรั่งชอบมากๆอีกอย่างก็คือวิวและบรรยากาศที่เมืองไทยหลายคอนโดในกรุงเทพสามารถมองเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาหรือเส้นขอบฟ้าที่เต็มไปด้วยตึกระฟ้าในราคาที่เอื้อมถึงได้จริงต่างจากเมืองใหญ่ๆอื่นๆที่วิวดีๆมักถูกผูกขาดโดยคนรวยเท่านั้นแน่นอนว่าการอยู่คอนโดในไทยก็มีข้อท้าทายครับเช่นการจราจรรอบๆเมืองใหญ่ที่ยังคงติดขัดหรือบางโครงการอาจสร้างแน่นเกินไปแต่เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ไม่ว่าจะเป็นราคาทำเลและสิ่งอำนวยความสะดวกแล้วฝรั่งจำนวนมากยอมรับตรงกันว่าถ้าประเทศเขามีคอนโดติดระบบขนส่งที่คุณภาพดีและราคาสบายแบบนี้เขาจะภูมิใจมากๆเพราะมันทำให้คุณภาพชีวิตคนทั่วไปดีขึ้นโดยไม่ต้องเป็นเศรษฐีครับ แปด เทศกาลไทยมีสีสัน อีกสิ่งหนึ่งที่ฝรั่งบอกว่าถ้าประเทศของเขามีแบบนี้คงภูมิใจสุดๆก็คือเทศกาลไทยที่เต็มไปด้วยสีสันและเอกลักษณ์เฉพาะตัวอย่างสงกรานต์และลอยกระทงครับเพราะมันไม่ใช่แค่การฉลองแต่มันเป็นการรวมทั้งวัฒนธรรมความสนุกและความศรัทธาเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัวเริ่มจากสงกรานต์ที่จัดขึ้นทุกเดือนเมษายนถือเป็นปีใหม่ไทยที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลกสิ่งที่ทำให้ฝรั่งทึ่งคือการที่ทั้งประเทศพร้อมใจกันออกมาเล่นน้ำกลางถนนไม่ว่าจะเด็กวัยรุ่นหรือผู้ใหญ่ทุกคนมีส่วนร่วมหมดบรรยากาศเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะน้ำสาดและความสุขที่แบ่งปันกันอย่างเสรีฝรั่งหลายคนเล่าว่าแค่ได้มาเที่ยวสงกรานต์ครั้งเดียวก็รู้สึกเหมือนได้ปลดปล่อยความเป็นเด็กในตัวเองเพราะไม่มีประเทศไหนในโลกที่มีเทศกาลเล่นน้ำทั่วเมืองแบบนี้จริงๆส่วนลอยกระทงที่จัดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนก็เป็นอีกหนึ่งเทศกาลที่ฝรั่งประทับใจไม่แพ้กันภาพของผู้คนที่นำกระทงไปลอยแม่น้ำพร้อมแสงเทียนที่ส่องประกายเต็มผืนน้ำสร้างบรรยากาศโรแมนติกและสงบในเวลาเดียวกันหลายคนบอกว่านี่เป็นช่วงเวลาที่ทำให้รู้สึกเชื่อมโยงกับธรรมชาติและความเชื่อแบบไทยๆอย่างลึกซึ้งและยังมองว่าเป็นการสะท้อนแนวคิดเรื่องการปล่อยวางสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ประทับใจยิ่งขึ้นถ้าเปรียบเทียบกับเทศกาลในตะวันตกส่วนใหญ่จะเน้นงานเฉลิมฉลองที่เป็นเชิงพาณิชย์หรือกิจกรรมในครอบครัวที่วงจำกัดแต่เทศกาลไทยกลับเปิดกว้างสำหรับทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือต่างชาติคุณสามารถเข้าร่วมได้ง่ายๆสงกรานต์คุณแค่ถือขันน้ำก็เล่นได้แล้วส่วนลอยกระทงก็สามารถทำกระทงเองหรือซื้อจากตลาดได้ในราคาไม่แพงทำให้คนรู้สึกมีส่วนร่วมอย่างแท้จริงแน่นอนว่าการจัดงานใหญ่ๆแบบนี้ก็มีข้อท้าทายเหมือนกันเช่นความแออัดความปลอดภัยหรือปัญหาขยะที่เกิดขึ้นหลังงานแต่สำหรับฝรั่งแล้วสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ไม่สามารถกลบเสน่ห์ของเทศกาลไทยได้เลยเพราะพวกเขามองว่า นี่คือช่วงเวลาที่เมืองไทยมีชีวิตชีวาที่สุด ผู้คนยิ้มแย้ม เปิดใจและแบ่งปันความสุขให้กันและกัน ในแบบที่หาไม่ได้จากที่อื่นในโลก นี่จึงเป็นเหตุผลที่หลายคนยกให้สงกรานต์และลอยกระทงไม่ใช่แค่เทศกาลของไทย แต่เป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตที่ทุกคนควรมาลองสัมผัสด้วยตัวเองครับ เก้า ผลไม้ไทยที่มีตลอดปี สิ่งต่อมาที่ทำให้ฝรั่งหลายคนตกหลุมรักเมืองไทยก็คือ ผลไม้ไทยที่มีให้กินตลอดทั้งปีครับสำหรับคนไทยเราอาจจะคุ้นชินกับการเดินตลาดแล้วเห็นผลไม้เรียงรายเต็มแผง ไม่ว่าจะเป็นมะม่วง ส้ม แตงโม หรือกล้วย ที่ซื้อได้ง่ายๆในราคาไม่กี่สิบบาท แต่สำหรับฝรั่งนี่คือความหรูหราที่ประเทศเขาไม่มีเลย ในยุโรปหรืออเมริกา ผลไม้สดๆ โดยเฉพาะผลไม้เมืองร้อน มักมีราคาแพงมาก และยังมีให้เลือกน้อย ที่สำคัญคือไม่ได้มีตลอดทั้งปี อย่างเช่นมะม่วงหรือสับปะรด ถ้าอยู่บ้านเขาอาจจะต้องรอฤดูนำเข้าราคาตกผลละหลายร้อยบาท แต่ที่เมืองไทยคุณสามารถกินได้แทบทุกวันในราคาหลักสิบเท่านั้น สิ่งที่ทำให้ฝรั่งประทับใจที่สุดก็คือ ความหลากหลายของผลไม้ไทยที่มีตั้งแต่ผลไม้ทั่วไปที่กินง่ายๆอย่างกล้วยแตงโมฝรั่ง จนถึงผลไม้รสจัดจ้านอย่างทุเรียน มังคุด เงาะ หรือสละ ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว หลายคนบอกว่าเมืองไทยคือสวรรค์ของคนรักผลไม้ เพราะไม่ว่าจะเดินไปที่ไหนก็มีผลไม้ให้เลือกซื้อเต็มไปหมดยิ่งไปกว่านั้น คนต่างชาติยังชอบรูปแบบการขายที่สะดวกของไทย ไม่ว่าจะเป็นผลไม้หั่นชิ้นพร้อมไม้จิ้มในถุงพลาสติก ขายริมทางในราคาไม่กี่บาท หรือการทำเป็นน้ำผลไม้ปั่นเย็นๆดับร้อนที่หาได้ทุกมุมของเมือง สิ่งเหล่านี้ทำให้ฝรั่งรู้สึกว่าการกินผลไม้ที่ไทยไม่ใช่เรื่องฟุ่มเฟือย แต่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันได้จริงๆ แน่นอนว่าผลไม้บางชนิดเช่นทุเรียนอาจไม่ถูกปากทุกคนเพราะมีกลิ่นแรง แต่สำหรับนักท่องเที่ยวที่ชอบลองอะไรใหม่ๆ มันกลับเป็นเสน่ห์ที่ทำให้การมาเมืองไทยน่าจดจำยิ่งขึ้น ดังนั้นสิ่งที่เราคนไทยมองว่าเป็นเรื่องปกติอย่างการซื้อผลไม้กินทุกวัน กลับกลายเป็นสิ่งที่ฝรั่งอวยหนักมาก เพราะบ้านเขาไม่มีโอกาสได้สัมผัสความสด ความหลากหลายและราคาที่เข้าถึงง่ายแบบนี้เลยครับ สิบ บริการสบายๆไม่เป็นทางการจนเกินไป สิ่งสุดท้ายที่ทำให้ฝรั่งหลายคนอิจฉาเมืองไทยก็คือ บริการที่เป็นกันเองและสบายๆไม่เป็นทางการจนเกินไปครับ ในบ้านเขาเวลาจะใช้บริการอะไร ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร โรงแรม หรือแม้แต่ร้านเล็กๆ ก็มักเต็มไปด้วยขั้นตอนที่เคร่งครัด พนักงานอาจดูสุภาพแบบมืออาชีพก็จริง แต่บรรยากาศกลับแข็งทื่อจนรู้สึกห่างเหินแต่ที่เมืองไทยบริการส่วนใหญ่มักจะมาพร้อมกับรอยยิ้มและความเป็นกันเอง อย่างเวลาไปกินอาหารตามสั่ง ไม่ว่าจะเป็นร้านริมทางหรือร้านในห้าง แม่ค้าพ่อค้ามักจะยิ้มทักทาย บางทีก็ถามเล่นๆว่าจะเอาเผ็ดน้อยเผ็ดมาก หรือยังแถมซุปหรือผักให้นิดหน่อยโดยไม่คิดเงินเพิ่มด้วยซ้ำ สำหรับคนไทยนี่อาจเป็นเรื่องธรรมดา แต่ฝรั่งกลับรู้สึกว่านี่คือบริการที่มีหัวใจมากกว่าการทำงานตามหน้าที่ สิ่งที่ต่างชาติชอบมากอีกอย่างก็คือความยืดหยุ่นและความรวดเร็ว สมมติคุณสั่งกระเพราหมูกรอบ แล้วอยากเพิ่มไข่ดาวหรือขอไม่เผ็ด ส่วนใหญ่ก็จะทำให้ทันทีโดยไม่คิดมาก ในขณะที่บางประเทศถ้าเมนูไม่ได้อยู่ในรายการก็จะถูกปฏิเสธทันที ไม่สามารถปรับอะไรได้เลยครับ ซึ่งทำให้ฝรั่งรู้สึกว่าไทยใจกว้างและเข้าใจลูกค้ามากกว่า ไม่ใช่แค่ร้านอาหารนะครับ แต่รวมไปถึงบริการอื่นๆ อย่างการนวดแผนไทย ที่ทั้งราคาสบายกระเป๋าและหาง่ายมาก จะเป็นร้านเล็กๆ ริมถนน หรือร้านใหญ่ๆในห้างก็มีครบหมด หรือแม้แต่ร้านสะดวกซื้อที่พนักงานยิ้มแย้มพร้อมช่วยเหลือเสมอ นี่คือสิ่งเล็กๆ ที่ฝรั่งรู้สึกว่าทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นจริง แน่นอนว่าการบริการแบบไม่เคร่งครัดก็มีข้อเสีย เช่น บางร้านอาจไม่เป๊ะทุกครั้ง หรือมาตรฐานไม่เหมือนกัน แต่ฝรั่งจำนวนมากกลับมองว่านี่แหละคือเสน่ห์ เพราะมันสะท้อนความจริงใจไม่ได้ทำเพราะต้องทำ แต่ทำเพราะอยากให้ลูกค้ารู้สึกดี ดังนั้นสิ่งที่เราเห็นจนชินตาอย่างการได้รับบริการที่อบอุ่น ยืดหยุ่น และไม่เป็นทางการจนเกินไป กลับกลายเป็นสิ่งที่ฝรั่งอวยไทยหนักมากครับ เขาบอกว่าถ้าประเทศของเขามีบริการที่เป็นกันเองแบบบ้านๆ แต่ดูแลจริงใจแบบไทย ชีวิตคงจะผ่อนคลายและมีความสุขขึ้นเยอะเลยครับ และนี่ก็คือ สิบ สิ่งที่ฝรั่งอวยไทยและบอกว่าถ้าประเทศของเขามีแบบนี้เขาจะภูมิใจสุดๆ แต่สำหรับเรามันกลับเป็นเรื่องธรรมดาที่อยู่รอบตัวทุกวัน ฟังและรู้สึกยังไงกันบ้างครับ คุณผู้ชมเห็นด้วยไหมครับว่าของธรรมดาในสายตาของเราจริงๆแล้วอาจพิเศษกว่าที่คิด ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยว่าสิ่งไหนในเมืองไทยที่คุณภูมิใจที่สุด หรืออยากให้คนต่างชาติรู้จักมากกว่านี้ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องของเรานะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ